ห้า ประโยชน์ของปลาแซลมอน และข้อที่ควรระวังก่อนที่เราจะกิน วันนี้นะคะ พี่ปลาจะมานำเสนอในเรื่องของ ห้า ประโยชน์ ของที่เราได้รับจากการกินปลาแซลมอน และสิ่งที่เราต้องรู้ หรือข้อควรระวังก่อนกินปลาแซลมอน หลังจากฟังคลิปนี้จบหลายคน จะได้รู้ว่าปลาแซลมอนที่เราทานเนี่ยมันมีประโยชน์อะไร และข้อที่เราจะต้องระวังมีอะไรบ้าง แต่อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากได้รับความรู้ดีๆ หรือสิ่งดีๆ จากช่องพี่ปลา กดติดตาม กดถูกใจ และสั่นกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber เพราะจะไม่ได้พลาดข้อมูลดีๆ ที่ได้รับจากพี่ปลานะคะ เพราะพี่ปลาจะนำเสนอสิ่งดีๆ ทั้งด้านสุขภาพและก็เรื่อง YouTube ให้กับทุกท่านได้ได้รับทราบ อย่าลืมนะคะ หลังจากฟังคลิปนี้จบ เราจะทานปลาแซลมอนอย่างที่จะรู้ว่าประโยชน์ของปลาแซลมอนคืออะไร และข้อควรระวังที่เราจะต้องรู้ในการทานปลานี้ แน่นอนค่ะ หลายคนคงจะรู้เลยว่าปลาแซลมอนเป็นปลาที่อร่อยและทุกคนก็ชอบทาน เรามาดูสิคะว่าประโยชน์ของปลาแซลมอนนั้นมีอะไรบ้าง และสิ่งที่เราจะต้องรู้ในปลาแซลมอนนั้นมีอะไรค่ะ ปลาแซลมอน พี่ปลาบอกเลยนะคะ เป็นหนึ่งในอาหารที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลย ในปัจจุบันแล้วก็เป็นอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีน กรดไขมัน โอเมก้าสาม วิตามินแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายของเรา แต่บางครั้งถ้าเรารับประทานปลามากเกินไปอาจทำให้ได้รับสารบางอย่าง ที่อาจจะกระทบต่อสุขภาพของร่างกายของเรา เช่นสารปรอท อาจจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรง การมองเห็นที่เปลี่ยนแปลงไป อารมณ์แปรปรวน ปัญหาด้านความจำ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะรับประทานเราควรจะทราบสิ่งต่อไปนี้ แน่นอนค่ะ ปลาแซลมอนประกอบไปด้วยอาหารสำคัญที่จำเป็นต่อร่างกายหลายอย่าง อาหารเหล่านั้นมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง วิตามิน บี วิตามิน บี ที่เรารู้ก็คือวิตามิน บี หก ค่ะ แล้ว บี หก มีประโยชน์อย่างไรต่อร่างกาย เรามาฟังกันเลยค่ะ เราจะได้รู้ว่าวิเราทานวิตามิน บี หก ไปมันเกิดประโยชน์อะไร มาฟังพร้อมกันเลยค่ะ วิตามิน บี หก หรือไพริดอกซิน ที่มีส่วนช่วยบำรุงระบบประสาทและพัฒนาการของสมอง อีกทั้งยังช่วยในระบบภูมิคุ้มกัน ให้มีการทำงานในการต้านเชื้อโรค เชื้อไวรัสได้ดีขึ้น นอกจากนี้คนที่ร่างกายขาดวิตามิน บี หก อาจเกิดขึ้นเมื่อร่างกายนี้ขาดวิตามิน บี ชนิดอื่นๆร่วมด้วยเช่น วิตามิน บี สิบสอง กรดโฟลิก ซึ่งอาจจะนำไปสู่สภาวะร่างกายขาดสารอาหารระดับรุนแรง เสี่ยงเป็นโรคโลหิตจาง ภาวะซึมเศร้า แล้วก็ภูมิคุ้มกันเนี่ยอ่อนแอด้วย ข้อสอง วิตามิน บี สิบสอง อ้าว แล้ววิตามิน บี สิบสอง มีประโยชน์อย่างไรคะพี่ปา เรามาฟังกันเลยค่ะ เราจะได้รู้ว่าวิตามิน บี สิบสอง มีประโยชน์อย่างไรต่อร่างกายของเรา มาฟังกันเลยค่ะ วิตามิน บี สิบสอง หรือโคบาลามิน เป็นวิตามินละลายน้ำเช่นเดียวกับวิตามิน บี อื่นๆ ที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง บอกเลยนะคะ เขาปรับปรุงการทำงานของเส้นประสาท และส่งเสริมการทำงานของเมตาบอลิซึม ที่ช่วยเปลี่ยนแปลงสารอาหารเป็นพลังงาน หากร่างกายขาดวิตามิน บี สิบสอง อาจจะนำไปสู่ภาวะโลหิตจาง เหนื่อยล้าง่าย กล้ามเนื้ออ่อนแรง เส้นประสาทถูกทำลาย อารมณ์แปรปรวน และกระบวนการการย่อยอาหารทำงานปกติ ไม่อาจดูดซึมสารอาหารต่างๆได้ ข้อที่สาม กรดไขมันโอเมก้าสาม อย่างที่พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะ กรดไขมันโอเมก้าสาม แบ่งออกเป็นสามชนิดค่ะ ได้แก่ กรดไขมัน อี พี เอ กรดไขมัน ดี เอช เอ และกรดไขมัน อัลฟาไลโนเลอิก ซึ่งล้วนเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยปรับปรุงการทำงานของเซลล์ในร่างกาย ทั้งยังเป็นแหล่งพลังงานที่ดีในการดำรงชีวิตและทำกิจกรรมต่างๆ โดยไม่ส่งผลให้เราเนี่ยรู้สึกเป็นไงก็เหนื่อยง่าย นอกจากนี้ กรดไขมันโอเมก้าสาม ยังช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือด ที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด บรรเทาอาการปวดตึงของข้อกระดูก บำรุงสมอง ป้องกันไม่ให้สมาธิสั้นหรือสูญเสียความทรงจำค่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ข้อที่สี่ วิตามินดี วิตามินดีมีประโยชน์ต่อร่างกายเราอย่างไร มาฟังกันเลยค่ะ วิตามินดีเป็นสารอาหาร มีส่วนช่วยในการดูดซึมแคลเซียมจากอาหาร ที่เพิ่มความแข็งแรงให้แก่กระดูก อีกทั้งยังมีคุณสมบัติต้านการอักเสบจากอนุมูลอิสระ เสริมภูมิคุ้มกัน ปรับปรุงระบบประสาทและเซลล์สมอง หากร่างกายของเรามีภาวะขาดวิตามินดี โดยเฉพาะในผู้สูงอายุนะคะ พี่ปลาบอกเลยอาจจะเสี่ยงเป็นโรคกระดูกพรุน โรคเบาหวาน โรคปวดกล้ามเนื้อ ข้ออักเสบ โรคปลอดประสาทเสื่อมแข็งได้ ดังนั้นแน่นอนเลยค่ะ การรับประทานวิตามินดี จึงควรอยู่ในแผนอาหารแต่ละมื้อเพื่อบำรุงสุขภาพของเราให้แข็งแรง ข้อที่ห้า เซเลเนียม เซเลเนียมมีคุณสมบัติอย่างไรเหรอคะ เขาช่วยต้านสารอนุมูลอิสระ และสลายสารอาหารเปอร์ออกไซด์ ที่เป็นสาเหตุทำให้เนื้อเยื่อถูกทำลาย จนนำไปสู่การอักเสบ บอกเลยนะคะ หากร่างกายของเราขาดเซเลเนียม อาจทำให้มีแนวโน้มที่สำคัญคือเสี่ยงเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจ โรคข้อเข่าเสื่อม มีอาการคลื่นไส้อาเจียน ปวดศีรษะ ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงของร่างกายขาดเซเลเนียม บอกเลยนะคะ ในผู้ที่กลุ่มเป็นโรคไตวาย ซึ่งพวกโรคไตวายอาจจำเป็นต้องได้รับประทานอาหารจำกัดเพื่อตอบสนองต่อการรักษา แน่นอนค่ะ ร่างกายของเราก็จะได้รับสารอาหารเหล่านี้ลดลง ก็จะมีผลต่อร่างกายนะคะ ข้อที่หก โพแทสเซียม โพแทสเซียมเป็นสารอาหารที่ช่วยควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจ ช่วยประสานการทำงานของกล้ามเนื้อ และรักษากระบวนการทำงานของอวัยวะอื่นๆในร่างกาย ให้เป็นไปตามปกติ หากร่างกายขาดโพแทสเซียม หรือมีระดับโพแทสเซียมในเลือดต่ำ อาจส่งผลให้ร่างกายอ่อนแอลง หัวใจเต้นผิดจังหวะ ท้องผูก กล้ามเนื้อกระตุก เหนื่อยล้าง่าย แล้วก็ขาดพลังงานค่ะ คราวนี้เรามาดูต่อไปเลยนะคะ ข้อที่เจ็ดไนอาซิน ไนอาซิน เป็นวิตามิน บี ที่มีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลไม่ดี และก็เพิ่มคอเลสเตอรอลที่ดีแทน อย่างไรก็ตามควรรับประทานไนอาซินในปริมาณที่เหมาะสม เพราะหากไนอาซินมีปริมาณสูงเกินไป อาจทำให้ตับของเราเสียหาย มีปัญหาในทางเดินอาหาร ปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียน หัวใจเต้นเร็ว ท้องเสีย ผิวหนังเนี่ยแดงได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยว่า ปลาแซลมอนมีเรียกว่าสารอาหารที่สำคัญอย่างไร แล้วเราทานปลาแซลมอนได้ประโยชน์อะไรล่ะคะ แน่นอนค่ะ สิ่งนี้พี่ปลาต้องให้ทุกคนรู้ เพราะเราทานปลาแซลมอนกันเยอะประโยชน์ของเขาคืออะไร มาฟังกันเลยค่ะ ประโยชน์ของปลาแซลมอนมีดังนี้ หนึ่ง ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ แซลมอนมีกรดไขมันโอเมก้าสาม ที่เรียกว่ามีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ลดระดับไตรกลีเซอไรด์ที่เป็นไขมันไม่ดีในเลือด และก็ความดันโลหิต เพราะภาวะเหล่านี้อาจจะนำไปสู่การเกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมอง อีกทั้งกรดไขมันโอเมก้าสาม ยังช่วยควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจ ซ่อมแซมหลอดเลือดและหนังหัวใจที่เรียกว่าเสียหายได้ ข้อที่สอง บำรุงสุขภาพตา กรดไขมันโอเมก้าสาม เป็นสารอาหารสำคัญในปลาแซลมอน ที่อาจช่วยปรับปรุงแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการเสื่อมสภาพของจอประสาทตา ช่วยบรรเทาอาการตาแห้งเรื้อรัง ลดอาการตาล้าจากการใช้งานเป็นเวลานานๆ และเพิ่มประสิทธิภาพการมองเห็นของสิ่งรอบตัวของเราด้วยค่ะ ข้อที่สาม ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็ง กรดไขมันโอเมก้าสาม มีคุณสมบัติสำคัญคือลดการอักเสบเรื้อรัง ชะลอการเจริญเติบโตของเนื้องอกที่อาจพัฒนานำไปสู่การเกิดเซลล์มะเร็ง จนก่อให้เกิดโรคมะเร็งบางชนิด เช่น มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งเม็ดเลือดขาว เพื่อลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็ง ดังนั้นจึงควรบริโภคปลาแซลมอนอย่างน้อย หนึ่งมื้อต่อสัปดาห์ ข้อที่สี่ ปรับปรุงความจำและบำรุงสมอง วิตามิน เอ วิตามินดี และเซเลเนียม เป็นสารอาหารในปลาแซลมอน อาจมีส่วนช่วยลดการอักเสบ ชะลอการเสื่อมสภาพของเซลล์ประสาท ที่อาจลดความเสี่ยงการเกิดโรคอัลไซเมอร์ เพิ่มประสิทธิภาพด้านการจดจำ อีกทั้งนะคะ พี่ปรางอยากจะบอกเลย ช่วยทำให้เส้นประสาทผ่อนคลายค่ะ เนื่องจากสารประกอบต่างๆที่มีลักษณะบำรุงเส้นประสาทเรา ข้อที่ห้า ควบคุมอินซูลิน ตับอ่อนของร่างกายมักจะผลิตผลิตอินซูลินที่มีส่วนช่วยควบคุมการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรต การรับประทานปลาแซลมอนนะคะ อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าสาม วิตามินดีและเซเลเนียม อาจช่วยควบคุมอินซูลินในเลือด เพิ่มพลังงานการเผาผลาญ เพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมอาหาร และป้องกันระดับน้ำตาลในเลือดสูง เพื่อลดความเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวาน คราวนี้เรามาดูกันเลยค่ะ แล้วทานปลาแซลมอนเยอะๆเกิดอันตรายอย่างไร มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ ว่าถ้าเราทานปลาแซลมอนมากๆแล้วมันจะเกิดอันตรายอย่างไรค่ะ อันตรายที่เกิดขึ้นนะคะ ปลาแซลมอนอาจจะมีการปนเปื้อนของสารปรอทที่เกิดขึ้นจากกระบวนการเมทิเลชันจากแบคทีเรียที่ทำปฏิกิริยากับสารปรอทในน้ำ ถึงแม้ว่าแซลมอนจะมีการปนเปื้อนของปริมาณปรอทน้อย แต่หากรับประทานบ่อยๆทุกๆวันจนสารปรอทในเลือดสูงเกินกว่า ห้าจุดแปด ไมโครกรัมต่อลิตร ก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหานะคะในระบบประสาทถูกทำลาย อาจจะทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง ปัญหาการหายใจ อารมณ์แปรปรวน การเคลื่อนไหวผิดปกติ การมองเห็นและการสื่อสารบกพร่องได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์อยู่และช่วงให้นมบุตรต้องระวังในเรื่องการปนเปื้อนของสารอาหารเหล่านี้ อย่างที่พี่ปลาบอกเลยค่ะ การที่เรารับประทานอะไรต้องระวังมากๆนะคะ ปลาแซลมอนจากธรรมชาติเราต้องรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม ถ้าเราไม่ควบคุมการที่รับประทานสารอาหารต่างๆ ซ้ำๆบ่อยๆ มันอาจจะเกิดข้อเสียต่างๆ ตามมาได้ อย่างที่บอกแล้วนะคะ เหรียญมีสองด้าน เราต้องเลือกรับประทานสารอาหารที่ให้เกิดประโยชน์กับร่างกายอย่างถูกต้องด้วยค่ะ ถึงตอนนี้ละ พี่ปลาอยากจะบอกนะคะ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญอย่าลืมค่ะ ดูแลสุขภาพกัน แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา แล้วเรามาเป็นครอบครัวสุขภาพกัน เรามาเตรียมพร้อมเพื่อไปเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ